การพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆของชุมชน คนในชุมชนต้องมีส่วนร่วม เหมือนที่ชุมชนเทศบาลตำบลเวียงสวย อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ที่มีสภาองค์กรชุมชน ในการขับเคลื่อนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับคนในชุมชน
ชุมชนในเขตเทศบาลเวียงสวยของเรามีปัญหาเยอะมากที่อยู่อาศัยเขตป่าสงวนทั้งระบบสาธารณูปโภคการพัฒนาลำบากเพราะว่าชุมชนในเขตเทศบาลเวียงสวยของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่ห่างไกลจากตัวเทศบาลตำบลเวียงสวยแล้วเป็นชุมชนชาวไทยภูเขาและก็ชาวไทยพื้นเมืองสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลเวียงสวยเริ่มภารกิจแรกในการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องโดยร่วมมือกับหน่วยงานป่าไม้หน่วยงานของภาครัฐในการจัดการปัญหาที่ดินในโครงการการจัดการที่ดินแนวใหม่เมื่อปี 2557 เกิดแผ่นดินไหว 6.3 ริกเตอร์สภาองค์กรชุมชนเทศบาลเวียงสวยมีการจัดตั้งศูนย์จัดการภัยพิบัติชุมชนขึ้นมาเจ้าที่พอช.เข้ามามีบทบาทมากระดมกำลังจากเครือข่ายบ้านมั่นคงเข้ามาช่วยซ่อมสร้างบ้านเรือนให้กับราษฎรสำหรับงบประมาณที่พอช.สนับสนุนก็คือโครงการบ้านมั่นคงชนบทเมืองเวียงสวยสนับสนุนให้มีการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาและก็ถนนและก็ศูนย์ฝึกอาชีพสร้างความมั่นคงทางรายได้ให้มีความยั่งยืนชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงมากครับบ้านเรือนมีสภาพมั่นคงแข็งแรงและระบบสาธารณูปโภคก็ดีนะครับถนนหนทางที่ไปทำไร่ทำสวนก็เริ่มสะดวกสบายขึ้นละ
ด้วยการสนับสนุนของพอช.และการเข้าใจเข้าถึงปัญหาของสภาองค์กรชุมชนทำให้คนในชุมชนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างมั่นคง